เก็บอยู่พื้นแล้วบาดทีนี้พ่อปู่ว่าลองเขย่าเบิ่งนะจ้าพอเขย่ากะหล่นแตกสวดๆละจ้าพี่น้องเบิ่งแน่เป็นตะมันคือหยังนี่ล่ะจ้าที่เอาไปเฮ็ดแยมแม่ย่าว่าพอแล้วเนาะจ้าช่องฟรีซบ่มีหม่องจะใส่แล้วทีนี้หลังจาก สองสาม มื้อเฮาบ่ได้เก็บมาหลายมื้อแล้วมันเต็มพื้นอยู่แม่จ้าปู่ก็เลยว่าสิเอาไปหมักบรั่นดีเนาะจ้าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าเก็บไปแล้วสิไปเฮ็ดแบบใดเนาะจ้าในระหว่างที่เก็บน่ะก็เลือกเอาแต่ลูกที่ดีๆเนาะจ้าพี่น้องส่วนลูกใดที่มันแมงหรือว่ามันหนอนเจาะหยังเฮาก็เอาถิ่มจ้าพอได้แล้วแล้วส่วนที่เหลือข้างบนเฮาก็บ่เขย่าต่อเนาะจ้ารอให้เขาสุกเต็มที่เขาหล่นแบบนั้นมันจะหวานจ้าสิเอาลูกพลัมที่เฮาเก็บได้มาล้างทำความสะอาดประมาณสามน้ำกับพ่อปู่เลาสิคัดเลือกทีละลูกทีละลูกตัดใส่ถังที่ไว้สำหรับหมักเนาะจ้าส่วนอยู่สิข้ามมาฝั่งบ้านอยู่นะจ้าพี่น้องก็เอาถังมาสิมาเก็บลูกพลัมที่มันหล่นนะจ้าเต็มพื้นอยู่จ้าพี่น้องเป็นตาสะออนคือหยังนี่คือกำลังสุกคักเนาะจ้าพี่น้องไอ้ที่ม่วงๆแดงๆนะคือเขาสุกคักหวานฉ่ำหล่นเต็มพื้นอยู่จ้าพี่น้องบัดที่นี่อยู่กะสิมาค่อยๆเก็บเอาเนาะจ้าเพราะว่าผึ้งมาตอมกินน้ำหวานจ้าระวังผึ้งต่อยนำจ้าพี่น้องอยู่กะสิเขย่าเขย่าให้ลงมาล่ะจ้าอันไหนดีอยู่กะเก็บเอาไว้ไปให้พ่อปู่นะจ้าอันไหนที่มันเน่าอยู่กะเก็บถิ่มยามนั้นเฮาก็สิขนไปถิ่มหม้องนึงต่างหากจ้าได้เต็มคุถังนึงพ่อปู่ก็มาเอาไปนี่เป็นคุถังที่สองจ้าเก็บเฉพาะที่หล่นในพื้นแล้วก็เอาที่ลูกสวยๆนะจ้าอยู่กะหอบมาให้พ่อปู่อีกละจ้าปู่เลาก็นั่งเฮ็ดอยู่ผู้เดียวละจ้าเลาสิเฮ็ดเองเลาบ่ให้อยู่เฮ็ดอยู่นี่เฮาสามารถหมักเหล้าต้มเบียร์เองอยู่ที่บ้านเนาะจ้าซึ่งเฮาสามารถทำได้แบบถูกกฎหมายเนาะจ้าแต่เฮาต้องแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะจ้าแต่อยู่เมืองไทยบ้านเฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้าพ่อปู่เลาก็สิล้างแล้วเลาก็สิค่อยเฮ็ดทีละลูกทีละลูกอันไหนที่มันบ่ดีมันเน่าก็สิเอาถิ่มแล้วก็ใส่ถังแบบนี้ใส่ไปทั้งเม็ดเลยเนาะจ้าบรรยากาศภายในสวนก็สิแบบนี้ละจ้าพี่น้องฮ้อนจ้าพอเฮ็ดได้ประมาณนึงนี่ก็สิเทยีสต์ลงไปเนาะจ้าเป็นยีสต์สำหรับหมักเหล้าโดยเฉพาะเนาะจ้าบ่แม่นยีสต์ที่ใส่เฮ็ดขนมปังได้จ้าคนละอย่างกันปู่เลาเฮ็ดโดนเลากะกะเอาว่าต้องใส่ประมาณใดเนาะจ้าจากนั้นก็สิเอาไม้มาบดๆนิดนึงเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิปิดฝาถังแบบนี้เนาะจ้าว่าจะเฮ็ดอีกผลไม้มันบ่ทันเต็มถังเดี๋ยวรุ่นเฮาก็เอามาเปิดใส่อีกได้เนาะจ้าหลังจากนั้นก็ถิ่มไว้ประมาณสี่อาทิตย์ถึงจะสามารถกลั่นเป็นเหล้าได้เนาะจ้าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าเดี๋ยวอยู่สิพาชมสวนในสวนพ่อปู่ก็มีบักองุ่นบักแอปเปิลมีบักแบล็คเบอร์รี่สิเป็นดอกไม้ที่พ่อปู่ปลูกไว้สำหรับผึ้งมาตอมกินเกสรนะจ้าเป็นต้นแอปเปิลอยู่บ้านอยู่นะจ้าพี่น้องอยู่ข้างบ้านแล้วก็ต้นกล้วยผู้ใดถามหากำลังงามเลย